มาดูต่อครับยก3ค่ะเพชรมนต์เสือสอจีมนต์เสือแดงก้องศักดิ์เกียรติอยู่ในน้ำเงิน โดนพากับ ยกที่3
โอ้ อยู่ไหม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  อยู่โอ้โหนับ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  โอ้โห ซ้ายมาฉลองซ้ายอนาภานะครับ
โอ้โหไม่หักโอ้ย
ซ้ายอนาภา
โอ้ย โอ้ยเพชรมนต์เสือ
โอ้
โอ้
นับไม่นับไม่นับ
ยสอจีมนต์เสือใจเย็น
โอ้ระวัง
โอ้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 
ยังอยู่ครับ
นี่
ยังอยู่ครับ โอ้ยซ้ายอนาภาอีกแล้ว อย่านะอย่านะ
เอาละครับเอาละครับดูครับมาแลก
เดือดอีกแล้วเดือดอีกแล้ว
เดือดอีกแล้วครับเดือดอีกแล้ว
เดือดอีกแล้ว สงสัยจะคิดถึงไอ้หัวเอกมันจะดีหรือเปล่า
เดือดอีกแล้วครับ
โอ้ยอะไรครับพี่มวย นี่ชุดมรดกวัดพิบูลนะชุดมรดกวัดพิบูลนะ ไม้สางคำไม้สางคำ
โอ้
ไม้สางคำ
เห็นไฟได้แล้ว โอ้ยอะไรก็แข่งไปได้ อะไรนี่อะไรนี่ อะไรนี่ โอ้
โอ้มา
ยก 3จบยก3นี่
จอยตามช่อง7ได้ไหมไอ้เจ้าไม้สางคำไอ้ราชเดชอ่ะ
โอ้
นี่แบบนี้แบบนี้ยกที่3นะครับแดงแบงค์แสน สายเพชรน้ำเงินครับเอา 6,000 6,000 ครับ
ยกสามนะครับแบงค์แสนครับ ขณะที่สายเพชรก็โต้เข่าครับวันนี้ สั้นกว่าแต่สู้เข่าครับ สายเพชร
วันนี้ขอบคุณตากล้องครับกับเป็นชุดจับมวยชื่อย่างนะครับ มาดูว่าทีมงานจากตากสุกครับ แดง น้ำเงินนี้จากเทศบาลแก่งวุฒิครับจากอำเภอกาบเชิง
ครับเป็นอำเภอชายแดนนะครับกาบเชิง อำเภอชายแดนติดกับกัมพูชาครับ ยอดคุณหมานมาเท่าไหร่นะเจดา 1,500นะครับ แจ้งไปยังเพชรแสนคมด้วยครับ คุณหมานมี 1,500นะครับ โอ้ยแบงแสน แบงแสนสายเพชรเท ยังไม่ล้ม เอาละครับ สายเพชรก็สู้ดีครับวันนี้ วงในกับแบงแสน
โอ้โหได้เชียร์ครับ โอ้ยพนักงานการประกบเชียร์สักเจ้า นี่อาจารย์สังทรเสียหน่อยคุณแจ็คสักแจ
นี่ครับมวยสูงยาวๆครับเวลากระชากแทงก็กระชากเสียงน้องสามเจ้า ครับ เอาละครับโอ้ยเอาอะไรเกิดขึ้นอะไรเกิดขึ้นกับแบงแสน โอ้ยแบงแสน
โอ้
กดเป๋บอกลูกลูกกดเป๋บอกลูก
โอ้ยการยังรออยู่ครับการยังรออยู่ครับ
โอ้โห ต่อยลำตัว ดูครับ ยกสามนะครับ โอ้ โหแบงแสนทำอยู่ที่
แข้งวังหิน สุภาพสตรีนักต่อสู้
เอาละครับ ดูสถานการณ์ของแบงแสนจะดีขึ้นไหมยกนี้ เอ้ยยับขวา กดเป๋บอกสู้สิ ไม่สู้แล้วแกจะชนะได้ยังไง กดเป๋บอก ไม่แน่ครับอะไรก็เป็นไปได้ครับมวยไทย
เอาคนพันคนพันคนพัน
เอาละครับ เวลายังมีครับแบงแสน เวลายังมีครับแบงแสน เอาละครับเอาละครับ เอาละครับ เอา ว่าแล้ว ว่าแล้ว
คนละนับ
เอาละครับ
คนละนับ
เอาแล้ว
เดี๋ยวเอาคนละนับคนละนับ
ใครจะนอนครับ
โอ้เดือดอีกแล้วเดือดอีกแล้วครับเดือดอีกแล้ว
จากนี้ไปใครจะนอน จากนี้ไปใครจะนอนครับ โอ้ นี่ครับกดเป๋ กดเป๋ แหม ชัดโอ้ โอ้ เอาครับอาจารย์ชัยวัฒน์นับแล้ว โอ้ จบเลยครับ จบยกสี่ครับ
ได้นับคู่แรกใครไอ้เจ้าแสนเก่งใช่ไหม แล้วก็จบแล้วคู่นี้ได้นับก่อนแล้วก็จบครับโอ้
นี่นะครับเรื่องของหมัดมวยครับ อย่างที่เรียนให้ทราบครับไม่สู้ไม่มีรูชนะครับ สู้เท่านั้นครับ ยกสี่ครับล้มแล้วลุก มีโอกาสชนะครับถ้าล้มแล้วไม่ลุกไปเลยครับ โอ้
แดงนี่แสนเก่งน้ำเงินนี่ยอดธนพลนะครับ มารอยสักไอ้เจ้าน้ำเงินนี่หน้าพาเข้าป่านะ ไปล่าสัตว์ครับ
โอ้ โดนหมัดครับโอ้
โอ้
ยอดธนพลโดนนับครับ
สายต่ำสายต่ำสายต่ำ
โอ้
โอ้ยังอยู่ครับยังอยู่ครับ
เอาละครับยังเมาอยู่หรือเปล่ายอดธนพล สลู
โอ้โหต้องมีสติครับ
เอา
ต้องมีสติครับเอาอีกแล้วครับ
เอาละครับ ยอดธนพลโดนนับยกแรกครับ
โอ้โห
เวลายังมีครับ โอ้รอดครับโอ้
เลขาเสาละนามครับทีมงานท่านนายกสมศักดิ์ ธรรมวัฒน์ครับวันนี้ก็ดูแลเรื่องของสถานที่ครับ ยกสองครับ
ยังสร้างไม่เสร็จนะครับยังทาสีไม่เสร็จเลยนะครับ ถือว่าเปิดใหม่เอี่ยมครับวันนี้ ศูนย์ศิลปวัฒนธรรมหนองสังครับ
โปรโมเตอร์แนะกับแยมประภาส บุตรีครับอาจารย์สาครนี่คุณหน่อยน้องจะปกทีมงานเสียสติ โอ้วันนี้มวยสนุกนะครับ ขอบคุณ ท่านนายกสมนึกสังขาวด้วยนะครับวันนี้ก็สนับสนุนนะครับ10,000นะครับ
เอาโดนอีกไม่ได้ครับยอดธนพล แม่เอา ยังใช้ศอกนะครับ แสนเก่ง แสนเก่ง
โอ้ยังเหนียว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 ครับยอดธนพล
โอ้ ดูครับยอดธนพลนี่แกจะเอาคืนแล้วครับ ดูจะได้นับคืนไหม แม่ถีบ
โอ้โหดูครับตาดุครับยอดธนพลครับ นี่พยายามที่จะหาจุดเปลี่ยนยอดธนพล จ้องแล้วจ้องแล้วจ้องแล้ว
ดูครับ จับขาไว้แข้งขวา โอ้พยายามจะบวกด้วยศอกนะครับแสนเก่ง
เหยียบซ้ายเหยียบซ้ายโอ้ยซ้ายคืนซ้ายคืน
อย่าโดนอีกนะยอดธนพล เอา
โอ้ย เอาแล้วครับว่าเริ่มหนักเริ่มแรงนะครับยอดธนพล
ยอดธนพลเริ่มแล้วครับ เริ่มจะเอาคืนแล้ว จับขาได้ว่าแข้งขวา ยังติดการติดบัง ดูครับลูกหายคิกของแสนเก่งครับ หลอกต่อยซ้ายนะครับ ไม่เยอะ โยกเข้ามาใหม่ครับ ยอดธนพล ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่ไหนยอดธนพล เอ้าบวกศอกแสนเก่ง โอ้ย
โอ้
เอาละครับ
คู่นี้ครับ
ดูแล้วจะครบยกไหมแล้วดูแล้วแบบนี้
แดงนี่ของไทยน้ำเงินนี่ของเขมรครับ
จะครบยกไหมมวยแบบนี้ โอ้
ของนอกน้ำเงินนี่ของนอกครับ นี่จากพนมเปญกัมพูชา
ประเภทบทเพลงเตรียมหาแพทย์สนามเตรียมพร้อมแล้วครับต่อยแบบนี้ ยอดธนพล
โอ้
โอ้โห
ย
เสียงดังสถานเลยครับแข้งขวา
โอ้
โอ้
พี่น้องครับ ส่วนวันที่7ก็ไปที่ตลาดเมืองโลดนะครับ7 กันยารายการนัดดีครับของอาจารย์ไหมที่ยุทธออนไลน์ครับวันที่9ก็เบิร์ธเดย์หมวดหมอนครับมวยเริ่มชก บ่าย 3 โมงตรงนะครับ
เอาละครับมาดูต่อครับยกสาม ยอดธนพลยังคงโหด ดูแหมโดนนับยกแรก ยกสองเริ่มดีขึ้น ดูยกสามครับยอดธนพล นี่ครับ หนักทั้งแข้งหนักทั้งหมัด
โอ้โห มวย อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย
ดูครับ ยอดธนพล ดู
โอ้โห
เอาละครับเริ่มสาวหมัดแล้วครับ แสนเก่ง เริ่มจะหายใจทางปากแล้วเหมือนกันเอ้ายอดธนพลต่อยลำตัว
โอ้โหดักด้วยศอกดักด้วยศอก
เอาละครับเจอแข้งซ้ายเจอแข้งซ้ายเจอแข้งซ้ายเอาละครับเอาละครับแสนเก่ง้
โอ ย
ตัวแข็งแล้วครับ แสนเก่งครับตัวแข็งแล้วครับ
ลุกช้าลุกช้าลุกช้า
โอ้ เอาแสนเก่ง ว่ายังไง เอาละครับยอดธนพลว่า ยอดธนพลแกลุยแหลกตอนนี้ ยอดธนพล โอ้ไปไม่รอดครับ แสนเก่ง พยายามจะฮึดสู้ครับไปไม่รอดครับโอ้ ต้องยอมรับความแข็งแรงแข็งแกร่งของ ไอ้เจ้า
ครับ
สายยอดธนพลครับแหม
ครับ